สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาซีรีส์ Vikings season ที่ 4 กันต่อนะครับ ผมจะต้องขอแจ้งให้ทราบกันก่อนนะครับ ว่าผมจะแบ่งคลิปสรุปซีซั่นที่ 4 ออกเป็น 2 part เพราะว่าซีซั่นที่ 4 มีมากถึง 20 ตอนเลย เยอะเป็น 2 เท่าของซีซั่นที่ผ่านมา เช่นเคยนะครับ เรามีเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ ทางประวัติศาสตร์มาฝากกัน เรื่องแรก ชื่อหลังของชาวสแกนดิเนเวียน มักนิยมใช้ชื่อพ่อตามด้วยคำว่า son หรือเส้น ยกตัวอย่างเช่น Thor Odinson แปลตรงตัวเลยครับว่าทอบุตรแห่งโอดิน เพราะฉะนั้นลูกๆทั้ง 5 คนของแร็กนาไม่ว่าจะเป็นบียอน อุปเป้ ฮวิตเซิร์ก ซีเกิร์ด และไอวาก็สามารถใช้คำลงท้ายว่าแร็กนาซันที่แปลว่าบุตรแห่งแร็กนากันได้ แต่บียอนและไอวานั้นมักจะใช้ฉายาของตัวเองต่อท้ายชื่อมากกว่า ว่าบียอนไอรอนไซและไอวาเดอะโบเลส โดยฉายาไอรอนไซของบียอนได้มาตอนที่รบกับกองทัพอังกฤษ เพราะบียอนไร้รอยขีดข่วน ไม่มีแผลจากการสู้รบเลย เหมือนได้รับพรคงกระพันจากเทพบาลเดอร์ แร็กนาจึงให้ฉายาไอรอนไซที่แปลว่ามนุษย์เหล็ก แต่ดูเหมือนฉายาของบียอนจะไม่ขลังจริงนะครับ เพราะว่าในซีซั่นที่แล้ว เขาเพิ่งจะถูกหน้าไม้ยิงตกจากหอคอยตอนบุกปารีสนั่นเอง ส่วนฉายาของไอวาเดอะโบเลสก็เป็นการตั้งเพื่อล้อเลียนความพิการของเขานั่นเองครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเข้าสู่เนื้อหาซีซั่นที่ 4 part 1กันแล้ว ไปฟังกันเลย ความเดิมจากตอนที่แล้วแร็กนาบอกโฟลกิว่าเขารู้ว่าโฟลกิเป็นคนฆ่าอาเทลสแตน และฝรั่งเศสได้ส่งคนมายื่นข้อเสนอให้โรโลทรยศพวกไวกิ้งอีกครั้ง แลกกับตำแหน่งดยุคและการแต่งงานกับเจ้าหญิงกริสลา เริ่มซีซั่นที่ 4 มาด้วยการที่แร็กนาเห็นภาพนิมิตเป็นประตูยักษ์สีทอง อีกฟากของประตูเขาเห็นอาเทลสแตนอยู่ แร็กนาพยายามวิ่งเข้าไปหาอาเทลสแตน แต่ว่าประตูยักษ์นั้นกลับปิดลงเสียก่อน หรือนี่จะเป็นสัญญาณว่าแร็กนาจะไม่ได้เจออาเทลสแตนในสวรรค์หรือเปล่า แร็กนากลับมาถึงแคติคัตในสภาพที่ไม่ค่อยดีนัก แม้ก่อนหน้านี้เขาจะแกล้งตายเพื่อบุกปารีสก็จริง แต่อาการเจ็บป่วยของแร็กนาเป็นเรื่องจริง แร็กนานอนป่วยอยู่ในห้อง บิยอนได้สั่งจับกุมโฟกิข้อหาฆ่าอาเทลสแตน เพราะคิดว่าถ้าเป็นแร็กนาก็คงทำแบบเดียวกัน ทางด้านลาเคอซ่าก็กลับไปที่เมืองเฮดิบี้กับเอิร์ลคาฟและได้ตกลงจะแต่งงานกับเอิร์ลคาฟและจะปกครองเมืองด้วยกัน ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับชาวเมืองบางส่วน สุดท้ายเอิร์ลคาฟจึงจัดการสังหารหมู่ชาวเมืองที่ไม่เห็นด้วยกลุ่มนั้น ในที่สุดแร็กนาก็ฟื้นจากอาการป่วย และเมื่อรู้ข่าวการจับกุมโฟกิแร็กนาก็โมโหบิยอนมาก เพราะถ้าแร็กนาคิดจะจัดการโฟกิเขาคงทำไปตั้งนานแล้ว ต่อมาเฮลกาได้แอบเข้าไปปล่อยตัวโฟกิ โฟกิจึงหนีออกจากเมืองแคทคัตไป ตัดกลับมาทางฝรั่งเศสโรโลตอบตกลงรับข้อเสนอของจักรพรรดิชาลส์ แต่พวกฝรั่งเศสยังไม่ไว้ใจโรโล โรโลจึงพากองทหารฝรั่งเศสบุกค่ายไวกิ้งฆ่าสหายร่วมรบของเขาทุกคน ทางประเทศอังกฤษศึกชิงบัลลังก์ของอาณาจักรเมอร์เซียยังไม่จบ ควีนเควนทริดถูกล้มบัลลังก์โดยสภาขุนนาง และถูกขังอยู่ในหอคอยแห่งหนึ่ง คิงเอ็กเบิร์ตรับสั่งให้เจ้าชายเอเธอร์วูฟบุกไปช่วยควีนเควนทริดและลูกชายของเธอ ที่ชื่อว่าแมกนัส ซึ่งเควนทริดอ้างว่าแมกนัสเป็นลูกชายของเธอกับแร็กนาสุดท้ายโฟลกิถูกทหารจับกลับมาที่แคทคัตอีกครั้ง คราวนี้แร็กนาได้ลงโทษโฟลกิโดยการมัดโฟลกิตึงไว้ในถ้ำและคอยให้น้ำค้างหยดใส่หัวโฟลกิเรื่อยๆ ซึ่งเหมือนกับการลงโทษเทพโลกิตามตำนานเทพนอร์สจากความผิดที่สังหารเทพบาลเดอร์ โดยโลกิถูกมัดติดอยู่กับหิน และจะมีพิษงูหยดใส่หน้าโลกิอยู่เรื่อยๆ เฮลกาภรรยาของโฟลกิก็กำลังเศร้าโศกเสียใจ จากการสูญเสียลูกสาวที่เพิ่งป่วยตายไป เฮลกาได้เข้าไปช่วยโฟลกิ โดยยื่นแขนเอาจานไปรองน้ำที่หยดใส่หัวโฟลกิให้ จำลองภาพตามตำนานเทพนอร์สเลยครับ ที่ซีกินภรรยาของเทพโลกิ เอาจานไปรองพิษงู เฮลกาได้แจ้งข่าวให้กับโฟลกิรู้เกี่ยวกับการตายของลูกสาว นั่นทำให้โฟลกิเสียใจมาก ด้วยความสงสารเพื่อนแร็กนาจึงตัดสินใจปล่อยโฟลกิลงมา ทางด้านบิยอนได้ตัดสินใจเดินทางไป up level ตัวเอง โดยการเดินทางไปเอาตัวรอดบนภูเขาในหน้าหนาวคนเดียว บิยอน up level ขนาดที่สามารถฆ่าหมีได้ด้วยขวานอันเดียว ที่เมืองเฮเดบี้ คุณผู้ชมยังจำเออร์แลนเดอร์ลูกชายของคิงฮอริกกันได้อยู่ไหมครับ ตอนนี้เขามาอาศัยอยู่กับเอิร์ลคาฟนี่แหละ และเมื่อรู้ข่าวว่าบิยอนขึ้นเขาไป up level คนเดียว เขาจึงคิดว่านี่เป็นโอกาสดีที่จะลอบสังหารบิยอน เขาจึงไปจ้างเบอร์เซอร์เกอร์ให้ไปลอบสังหารบิยอน โดยเขาได้มอบแหวนของคิงฮอริกให้เบอร์เซอร์เกอร์เอาติดตัวไปด้วย เบอร์เซอร์เกอร์บุกไปเจอและสู้กับบิยอน แต่สุดท้ายเป็นบิยอนที่ฆ่าเบอร์เซอร์เกอร์ได้ และเขาก็ค้นเจอแหวน บิยอนจึงลงเขามาเพื่อสืบหาความจริงว่าใครพยายามฆ่าเขา ทางฝรั่งเศส ชีวิตแต่งงานของโรโลกับเจ้าหญิงกริสลาไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ เพราะเจ้าหญิงกริสลาถูกพ่อบังคับให้แต่ง และเธอก็เกลียดโรโลมาก โรโลพยายามเอาใจเธอถึงขั้นลงทุนเรียนภาษาฝรั่งเศสเพื่อจีบเจ้าหญิงกริสลา สุดท้ายเจ้าหญิงก็ใจอ่อนและมอบหัวใจให้กับโรโลในวันที่เธอกำลังจะขอหย่ากับโรโล นอกจากโรโลแล้วชีวิตแต่งงานทางฝั่งไวกิ้งก็ไม่ราบรื่นเหมือนกันครับ แร็กนาทะเลาะกับควีนแอสลอกอย่างรุนแรงเรื่องการเลี้ยงดูไอว่า บวกกับแร็กนาก็ไปรู้ความจริงเรื่องที่แอสลอกไปแอบคบชู้กับฮาบาดทำให้ทั้งสองยิ่งไม่คุยกันเข้าไปใหญ่ ควีนแอสลอกได้แอบพาไอว่าไปหาโฟลกิ ขอให้โฟลกิคอยเลี้ยงและสอนไอว่าเกี่ยวกับความเป็นไวกิ้งที่แท้จริง แหม ไปขอใครไม่ขอไปขอโฟลกิเนี่ยนะ ไอว่ามันจะโตเป็นผู้ใหญ่ยังไงล่ะครับทีนี้ คิงเฮราไฟแฮร์กษัตริย์ผู้ปกครองดินแดนนอร์เวย์เกือบทั้งหมด ได้เดินทางมาหาแร็กนาเพราะอยากร่วมทัพบุกดินแดนตะวันตกด้วย ในท้องพระโรงปราสาทอาณาจักรเวสเซ็กควีนเควนทริดต้องการให้คิงเอ็กเบิร์ต ยกทัพไปปราบพวกขุนนางชาวเมอร์เซีย เพื่อที่เธอจะได้กลับไปครองบัลลังก์เมอร์เซียอีกครั้ง ซึ่งเจ้าชายเอเธอร์วูฟก็ให้ท้ายสนับสนุนควีนเควนทริดนั่นทำให้คิงเอ็กเบิร์ตจับได้ว่าลูกชายของเขาแอบมีใจให้กับเควนทริดเสียแล้ว เขาได้จัดการส่งอัลเฟรดหลานชายให้เดินทางไปแสวงบุญถึงกรุงโรม และให้เอเธอร์วูฟลูกชายเดินทางไปคุ้มกันด้วย เท่านี้คิงเอ็กเบิร์ตก็สามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างสบายใจ แหม เหลี่ยมจัดจริงๆครับ กษัตริย์คนนี้ ตัดกลับมาที่แคทิคัต ตอนนี้เหมือนเป็นช่วงขาลงของแร็กนาเขาดูไม่สนใจปกครองบ้านเมืองและไร้เป้าหมายในชีวิต บวกกับช่วงนี้เขาไปติดผู้หญิงทาสชาวจีนคนหนึ่งชื่อว่ายีดู ยีดูคอยผสมยาจีนให้กับแร็กนากิน ซึ่งยานั้นมันทำให้แร็กนารู้สึกเคลิ้ม เพราะมันคือยาเสพติดนั่นเอง บิยอนกลับมาหาแม่ของเขาลาเกอร์ซ่าที่เมืองเฮดิบี้ ที่นั่นเขาได้พบกับทอวี่ ขอเล่าเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ทอวี่เป็นอดีตภรรยาของยาวบอก มีลูกด้วยกันหนึ่งคน และปัจจุบันเธอเป็นภรรยาของเออร์แลนเดอร์ ดูมั่วๆกันนิดหน่อย แต่ก็นั่นแหละครับ บิยอนและทอวี่แอบรักกัน และทอวี่ได้บอกกับบิยอนว่าแหวนวงนั้นเป็นของเออร์แลนเดอร์ ในวันแต่งงานของลาเกอร์ซ่ากับเอิร์ลคาฟ ลาเกอร์ซ่าได้จัดการสังหารเอิร์ลคาฟในเต็นท์ โทษฐานที่คาฟเคยหักหลังเธอ แล้วลาเกอร์ซ่าก็กลับมาเป็นเอิร์ลอิงสตัดผู้ครองเมืองเฮดิบี้อีกครั้ง แร็กนาตัดสินใจบุกปารีสอีกครั้ง โดยมีลาเกอร์ซ่าและคิงเฮราลยกทัพไปด้วย และครั้งนี้แร็กนาพาลูกชายอุบเบ้และวิสเซิร์กตามไปด้วย และเมื่อไปถึงแร็กนาก็ได้รู้ถึงการทรยศของรอโร แต่ครั้งนี้รอโรได้เตรียมการรอรับมือไว้อยู่แล้ว เขาได้สั่งให้ทหารสร้างป้อมปราการไว้สองฝั่งแม่น้ำ ในการบุกครั้งแรก ขณะที่เรือของคิงเฮราลกำลังจะแล่นผ่านป้อม รอโรได้สั่งให้ยกโซ่เหล็กขึ้นขวาง ทำให้เรือของคิงเฮราลพลิกคว่ำ เมื่อกองเรือของแร็กนาแล่นข้ามไม่ได้ ก็กลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบทันที แร็กนาเสียใจกับการทรยศของพี่ชายมาก แต่ก็ต้องสั่งถอยทัพกลับไป รอโรได้แอบส่งทหารฝรั่งเศสไปบุกค่ายไวกิ้งก่อนอยู่แล้ว โชคดีที่ลูกๆของแร็กนาปลอดภัย แต่ว่าเฮลกาได้รับบาดเจ็บสาหัส แร็กนาบอบช้ำทางจิตใจมาก และอาการอยากยาของเขาก็ค่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่พร้อมสำหรับการรบเลย แร็กนาจึงสั่งถอยทัพ ตัดกลับมาที่ประเทศอังกฤษ คิงเอ็กเบิร์ตได้บอกกับควีนเควนทริดว่าจะจัดการเรื่องอาณาจักรเมอร์เซียให้ แต่เขาแอบไปนัดเจอกับผู้นำของสภาขุนนางเมอร์เซีย และตกลงผลประโยชน์กัน ท้ายที่สุด สภาขุนนางเมอร์เซียได้ตัดสินใจเซ็นเอกสารมอบบัลลังก์ให้กับคิงเอ็กเบิร์ต เควนทริดเมื่อทราบเรื่องก็โกรธมาก เธอถูกคิงเอ็กเบิร์ตหักหลังเข้าเสียแล้ว ทำให้เธอตัดสินใจที่จะเข้าไปลอบสังหารคิงเอ็กเบิร์ตในตอนกลางคืน แต่เธอก็ทำพลาดและถูกจูดิตฆ่าตายก่อน ทางด้านฝรั่งเศสจักรพรรดิชาลส์ประทับใจในตัวรอโลมากจากการรบชนะไวกิ้ง จนเขาโอโดเริ่มอิจฉาและหาทางจะยึดอำนาจเสียเอง แต่สุดท้ายก็ถูกจับได้และถูกฆ่าตายเสียก่อน แร็กนาที่กำลังสภาพจิตใจย่ำแย่ได้ไปขอยาจากยีดูเพิ่ม แต่ยีดูไม่ให้และทั้งสองมีปากเสียงกัน แร็กนาจึงจัดการฆ่ายีดูโดยการจับกดน้ำและเอายาที่เหลือมาใช้ การถอยทัพของแร็กนาเป็นเพียงกลอุบายเท่านั้น เขามีแผนการในหัวอยู่แล้ว เขาสั่งให้ทัพไวกิ้งยกเรือทุกลำข้ามภูเขา เพื่อจะได้อ้อมข้ามป้อมปราการปารีสไปและล่องเรือไปบุกเมืองปารีสต่อได้ ระหว่างอยู่บนเขาลาเกอร์ซ่าที่กำลังตั้งท้องลูกของเอิร์ลคาฟได้แท้งลูกอีกแล้ว สุดท้ายชะตากรรมของเธอก็เป็นไปตามคำทำนายของโหรอยู่ดี ลาเกอร์ซ่าเสียเลือดและอ่อนแรงมาก แผนการของแร็กนาดูเหมือนจะไปได้สวย แร็กนาพาเรือลงแม่น้ำได้สำเร็จ แต่ว่ารอโลก็รู้ข่าวเสียก่อน จึงส่งกองทัพเรือปารีสเข้าสกัด ทั้งสองฝ่ายสู้กันอย่างดุเดือด ในที่สุดรอโลและแร็กนาสองพี่น้องก็ได้เผชิญหน้ากัน พี่น้องสู้กันอย่างดุเดือด ผลัดกันชกคนละหมัด จนหน้าตาชุ่มไปด้วยเลือดทั้งคู่ ทว่าขณะเดียวกัน ลาเกอร์ซ่าที่อ่อนแรงจากการแท้งลูก ก็พลาดท่าถูกทหารแทงเข้าที่ไหล่บาดเจ็บสาหัส บียอนจึงต้องสั่งถอยทัพ และเป็นความพ่ายแพ้ของชาวไวกิ้งอีกครั้ง สายสัมพันธ์พี่น้องขาดสะบั้นลง รอโลกลับไปที่เมืองปารีส ชาวเมืองพากันสรรเสริญยกย่องเขา แต่ว่าภายในใจของเขากลับเจ็บปวดเหลือเกิน แร็กนาจะทำยังไงต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไปใน ซีซั่นที่ 4 Part 2 ครับ